เวลาออกไป เจริญมรรคแปดได้ไปปฏิบัติได้ ถ้าจะมีเวลาก็ต้องไปอยู่แบบขอทานไปอยู่แบบนักบวช นักบวชนี่เขาไม่มีงานนะไม่มีงานไม่มีอะไรทำนอกจากงานก็คือการดับความทุกข์ทางใจ ด้วยการปฏิบัติมรรคแปดนี่เองคือศีลสมาธิปัญญา ในสมัยก่อนที่พระเจ้าจะทรงตรัสรู้นี้เขาก็รู้แค่สองสองระดับรู้วิธีดับความทุกข์ใจด้วยการรักษาศีล ด้วยการทำใจให้สงบด้วยให้เป็นสมาธิเท่านั้นเอง แต่ยังไม่มีใครรู้เรื่องปัญญา ยังไม่รู้ว่าวิธีที่จะทำให้ความทุกข์นี้ หายไปอย่างถาวร ไม่ต้องเข้าสมาธิก็สามารถดับความทุกข์ใจได้ ต้องมีปัญญา อันนี้ไม่มีใครรู้ ต้องมีเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะมาบวช แล้วก็มา มามาปฏิบัติ จนในที่สุดก็มาพบความจริงพบอริยสัจสี่ เพราะว่าความทุกข์ใจนอกจากการทำบาปแล้ว ก็เกิดจากความอยากต่างๆและการที่จะหยุดความอยากได้ก็ต้องเห็นว่าสิ่งที่อยากนั้นมันเป็นสิ่งที่จะทำให้ ความ ไม่สามารถนำไปดับความทุกข์ได้ นอกนอกจากดับความทุกข์ไม่ได้แล้วกลับไปสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นขึ้นมาซะอีก เพราะสิ่งต่างๆที่อยากได้ที่ที่คิดว่าจะมาทำให้ใจมีความสุข ทำให้ใจไม่ทุกข์นั้นมันเป็นความสุขแบบชั่วคราว เป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง ได้มาแล้วเดี๋ยวมันก็หายไป เช่นอยู่คนเดียวรู้สึกเหงา คิดว่ามีแฟนแล้วจะมีความสุข เวลาแต่งงานใหม่ๆก็มีความสุขกัน พอไม่เข้า เมื่อข้าวไม่ทันดำก็ทะเลาะกันแล้วสิตีกันแล้ว ความสุขที่ได้จากการแต่งงานกันนะหายไปแล้ว เพราะมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนคนก็ไม่แน่นอน วันดีคืนดีเขาก็เปลี่ยนได้ เวลารักกันใหม่ๆเขาก็ดีไปหมดชี้ฟ้าเป็นฟ้าชี้นกเป็นนก นะพอ พออยู่กันไปสักพักหนึ่งมันชี้อะไรมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นตัวใครตัวมันนะ ตอนต้นก็เอาอกเอาใจกัน แต่พออยู่ไปเรื่อยๆเริ่มกลับมาเอาอกเอาใจตัวเองซะแล้ว พอเขาไม่เอาใจเราเราก็เสียใจเราก็ทุกข์ใจขึ้นมา นี่แหละคืออนิจจังความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ของสิ่งต่างๆทั้งหลายที่มีในโลกนี้ ไม่สามารถเอามาใช้เป็นเครื่องมือดับความทุกข์ได้ สิ่งที่จะดับความทุกข์ได้ก็คือปัญญาที่เห็นว่า วิธีที่จะดับความทุกข์ก็ต้องหยุดความอยากเท่านั้นเอง หยุดความอยากด้วยการเห็นว่าการไปทำตามความอยากมันนำไปสู่การไป นำไปสู่ความทุกข์ไม่ใช่นำไปสู่ความสุข เช่นดับความทุกข์ที่เกิดจากความเหงาว้าเหว่ด้วย